สวัสดีครับ พบกับช่องเฮียโมล้มโต๊ะกันอีกเช่นเคย วันนี้ศุกร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ เราเตรียมวิเคราะห์บอลทีเด็ดจัดเต็มมาให้ทุกท่าน 8 คู่เน้นๆครับ กับทางกัมบะโอซาก้าพบเซเลโซโอซาก้า เอาส์บวกพบไลซิก โบโลญญาพบโตริโน แบรสพบโอเช่ ไบรตันพบเชลซี กิโลนาพบเกตาเฟ่ QPR พบดาร์บี้ และคู่สุดท้ายครับเบลวิสตาพบเอสเตล่า เช่นเคยครับ นอกเหนือจาก 8 คู่ที่เราเตรียมมาให้ ถ้ายังไม่พอใจไม่หนำใจทุกท่าน เรามีกลุ่มพูดคุยให้แนวทาง VIP แบบว่าจับมือกากันเลย มีทีเด็ดมากกว่านี้แน่นอน มีกิจกรรมให้เล่นกันทุกวัน ของรางวัลคุ้มๆ สนใจก็แอดมาได้ครับ @345mu ทางบ้านเขียว หรือจะกดลิงก์ที่เราเตรียมไว้ให้ด้านล่างก็ได้เช่นกัน เข้ามาวันนี้ก็รับของที่ระลึกไปเลยครับ แบบไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งสิ้น กิจกรรมดีๆแบบนี้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ และส่วนกิจกรรมทายผลสกอร์วันนี้ครับเป็นคู่ของทางไบรตันพบเชลซี คู่นี้จบสกอร์ที่เท่าไหร่ทีมไหนยิงก่อนร่วมทายกันมาได้ ไม่ว่าจะทายในกลุ่มหรือคอมเมนต์ในคลิปนี้เราแจกให้เช่นเดียวกันครับสำหรับผู้ที่ทายถูก 10 ท่านแรกรับทันทีเสื้อฟุตบอลทีมที่ท่านชื่นชอบจะลีกไหนรายการไหนเราจัดให้ได้หมด สนใจก็ร่วมทายผลกันมาได้ก่อนบอลคู่นี้จะเริ่มเตะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะคิกออฟเริ่มวิเคราะห์ไปพร้อมกันเลย เริ่มกันที่คู่แรกกับรายการฟุตบอลเจลีกครับกัมบะโอซาก้าพบเซเรโซโอซาก้าคู่นี้เตะเวลา 17 นาฬิกา Head to Head คู่นี้ครับทางกัมบะโอซาก้าชนะมา 2 แล้วก็เซเรโซโอซาก้าชนะมา 3 ครับ มาดูกันที่สถิติผลงาน 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับ ทางกัมบะชนะ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 1 ส่วนทางเซเรโซครับชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 2 เจ้าถิ่นกัมบะโอซาก้าในฤดูกาลที่ผ่านมาพวกเขาจบในอันดับที่ 4 ของตารางครับ ส่วนสภาพความพร้อมก่อนเริ่มเกมวันนี้ จะขาดเพียงเกนตะมิอุระที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามแค่รายเดียว ด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะเปิดบ้านในระบบ 4-2-3-1 โดยแดนกลางจะวางเวลตันฟิลิเป้ โคตะยามาดะ และเรียวยะยามาชิตะ คอยปั้นเกมร่วมกัน สนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่าง อิสซามเจมบารีที่ลงล่าสกอร์ในเกมนี้ ส่วนฝั่งทีมเยือนอย่างเซเลโซโอซาก้าครับ ผลงานในซีซั่นก่อนพวกเขาจบที่อันดับที่ 10 ของตาราง ส่วนสภาพความพร้อมก่อนเริ่มเกมวันนี้จะขาดผู้เล่นอย่าง คาเครุฟุนากิ เคียวเฮ โนโบริซาโตะ และยูอิจิฮิราโนะที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนาม ด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับ นำทีมมาโดยโชตะคินาโนะ ลูคัสเฟอร์นันเดส ราฟาเอล ราเตา และแข้งทีมชาติไทยอย่างเจริญศักดิ์วงกร ปีกตัวจี๊ดก็มีโอกาสลงสนามในนัดนี้เช่นเดียวกันครับ นัดนี้เป็นนัดเปิดฤดูกาลครับที่ต้องบอกเลยว่ายากสำหรับทั้งสองฝ่าย เพราะล้างสนามกันไปพักใหญ่กลับมาเล่นกันใหม่แบบนี้ต้องปรับจูนทีมกันสักพักหนึ่ง โดยเลทเปิดออกมาให้เจ้าถิ่นเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูก แนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับเพราะมองว่ากัมบะนั้นได้เปรียบในการเล่นในบ้านท่ามกลางเสียงเชียร์ของเหล่าแฟนบอล มั่นใจว่าพวกเขาน่าจะมีลูกคืดและเบียดเอาชนะไปได้อย่างแน่นอนครับ คู่ที่ 2 ครับกับรายการบุนเดสลีกาเอาส์บวกพบไลซิกคู่นี้เตะเวลา 2:30 ครับ Head to Head คู่นี้นะครับ5นัดล่าสุดที่ผ่านมาเป็นทางไลซิกดูดีกว่านะครับกับการกำชัยชนะ 3 ครั้งแล้วก็เสมอกัน 2 ครั้ง ต่อกันที่ผลงาน 5 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมครับ ทางเอาส์บวกชนะ 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 1 ส่วนทางไลซิกครับชนะ 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 1 เช่นเดียวกันครับ เจ้าบ้านเอาส์บวกครับอยู่ในช่วงที่ต้องเค้นฟอร์มเก่งกันหน่อยครับโดยการไม่ชนะใครมาเลยตลอด 3 นัดที่ผ่านมา แถมล่าสุดมีข่าวร้ายอีกครับเพราะทางคริสเตียนยาคิสกองกลางคนสำคัญดันเจ็บเท้าเข้ามาเพิ่มเติม และต้องลุ้นรอเช็คความฟิต ซึ่งถ้าเจ้าตัวไม่ไหวจริงๆ คาดว่าทางอาร์เน่ไมเออร์น่าจะลงทำหน้าที่แทน แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังพอมีข่าวดีอยู่บ้างครับ เพราะว่าจะได้ตัวดิมิทริส จาลูนิสวิงแบ็กซ้ายพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้ง ด้านเกมรุกครับเตรียมกลับมาใส่ชื่อของเอลวิสเล็กเบคายกลับมาผนึกกำลังร่วมกับอเล็กซิสโคนมอริสเพื่อส่งไม้ต่อให้กับซามูเอลเอสเซนเต้รับหน้าที่จบสกอร์ในตำแหน่งหน้าเป้าครับฝั่งทีมเยือนไลซิกครับคงจะเรียกความมั่นใจกลับมาได้เยอะ หลังจากนัดล่าสุดกลับมาคว้าชัยได้อีกครั้งในรอบ 4 เกม แต่ชัยชนะดังกล่าวก็ต้องสังเวยด้วยการติดโทษแบนของวิลลี่ออลบานกองหลังตัวเก่งที่โดนใบแดงไล่ตะเพิดออกจากสนามทำให้แมตช์นี้ครับนิโคลัสไลวันจะลงทำหน้าที่แทน เช่นเดียวกันกับแดนหน้าที่มีแววว่าจะใส่ชื่อของอิสโอเปนดาที่เกมล่าสุดนั่งเป็นมานั่งสำรอง พร้อมกับเบนยามินเชสโกที่จะควงคู่ลงล่าตะข่ายในเกมนี้ครับเอาส์บวกครับไม่ชนะใครเลยตลอด 3 เกมหลังที่ผ่านมาก็จริงอยู่ แต่ถ้าดูกันดีๆจะเห็นว่าถ้านับแค่ในลีกอย่างเดียว พวกเขาไม่แพ้ใครมา 5 นัดซ้อนเข้าไปแล้วนะครับ จึงมองว่าการออกไปเยือนวันนี้พร้อมสู้แบบเต็มสูบเช่นเคยครับ แม้ว่าทางไลซิกผู้มาเยือนเองจะกลับมาคว้าชัยได้ในนัดล่าสุด แต่ถ้าย้อนกลับไปดูก่อนหน้านี้ครับถือว่าดูไม่จืดเลย โดยเฉพาะเกมหน้าบ้านที่ 5 นัดท้ายที่ผ่านมาไม่ชนะใครเลยเช่นเดียวกัน เกมนี้ต่อให้เล่นในบ้านผมก็มองว่ารับมือได้ยากครับ ดีไม่ดีคู่นี้อาจจะเสมอกัน ผมแนะนำให้ลองเอาส์บวกในเงื่อนไขปอปอดีกว่าครับ คู่ที่ 3 ครับกับรายการเซเรียอาโบโลญญาพบโตริโนคู่นี้เตะเวลาตี 2:45 Head to Head คู่นี้ครับ 5 นัดล่าสุดที่ผ่านมาทางโบโลญญาครับชนะไป 3 เสมอกัน 1 แล้วก็ทางโตริโนชนะ 1 ครับ ต่อกันที่ผลงาน 5 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมครับ ทางโบโลญญาชนะ 2 เสมอ 3 ส่วนทางโตริโนครับชนะ 1 แล้วก็เสมอ 4 เจ้าถิ่นโบโลญญาผลงานในลีก 5 เกมหลังสุดพวกเขายังไม่แพ้ใคร ส่วนสภาพความพร้อมนั้นเกมวันนี้จะมีตัวเจ็บเหลือแค่หน้าเดิมๆเท่านั้นครับ และยังมีรอเช็คความฟิตของลอเรนโซ เดเซลเวสตีแบ็คขวาตัวเก๋าก่อนเกมอีกหนึ่งราย แต่ข่าวดีคือจะได้ริคาโด ออโซลินีหายเจ็บกลับมาลงซ้อมได้แล้ว แต่น่าจะลงเป็นตัวสำรองในเกมนี้ก่อนครับ ด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะเปิดบ้านในระบบ 4-2-3-1 แผงมิดฟิลด์ตัวรุกจะวางโจวานนี่ ฟับเบียน คอยปั้นเกมร่วมกับดานเอนดอย และเบนจามินโดมิงเกรส สนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างซานติอาโก คาสโตที่ลงบูในเกมนี้ ทางฝั่งของทีมเยือนโตริโน่ครับ พวกเขาไม่แพ้คู่แข่งมา 7 นัดติดต่อกันแล้ว แต่อย่างไรก็ตามใน 7 นัดนั้นครับ เสมอคู่แข่งไปมากถึง 6 เกม ส่วนสภาพความพร้อมวันนี้จะขาดซามูเอเล่ ลิซซี่กองกลางที่ติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบโควต้า ขณะที่ตัวเจ็บก็มีแต่หน้าเดิมๆครับ แล้วก็ยังมีรอเช็คความฟิตของอีวานลิซิสกับอาเดียงตาเมเซ่ก่อนเกมอีก 2 ราย ด้านการจัดทัพครับคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ 4-2-3-1 แผงมิดฟิลด์ตัวรุกจะใช้เรนติโน ลาซาโล นิโคล่าวาลาซิส และยานคาราโมคอยสร้างสรรค์เกมร่วมกัน สนับสนุนหัวหอกในแดนหน้าอย่างเชอดัมที่ลงล่าสกอร์ในเกมนี้ครับเจ้าถิ่นโบโลญญาครับผลงานในบ้านพวกเขาถือว่าทำได้ดีนะครับเพราะ 5 เกมหลังเก็บชัยชนะไปได้ถึง 3 ขณะที่ทีมเยือนโตริโนผลงานนอกบ้าน 5 เกมหลังสุดยังไม่แพ้ใครเช่นเดียวกันครับแต่ก็เสมอไปถึง 4 นัดโดยเลทเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อครึ่งควบลูกแนะนำว่าอยู่ฝั่งทีมเยือนดีกว่าครับโดยมองว่าทั้ง2ทีมต่างมีผลงานที่ใกล้เคียงกันมากแต่ฝั่งของโตริโนเองมักจะติดเสมอเป็นส่วนใหญ่อาจจะเป็นด้วยระบบการเล่นของพวกเขาด้วยทำให้มีผลการแข่งขันเป็นแบบนี้เกมนี้บุกมาเยือนเชื่อว่าพวกเขาจะวางแท็กติกเน้นรับและรอสวนกลับอย่างแน่นอนครับมั่นใจว่าจะสู้กันอย่างสูสีแน่นอนและมองว่าอยู่รองโตริโนมีโอกาสรับทรัพย์มากกว่าครับ คู่ที่ 4 กับรายการลีกเอิงครับแบรดพบโอแซคู่ที่เตะเวลา 2:45 นาที Head to Head คู่นี้ครับ5นัดล่าสุดที่ผ่านมาทางแบรดชนะไป 3 เสมอกัน 1 แล้วก็โอแซชนะไป 1 ครับต่อกันที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับทางแบรดชนะ 2 แล้วก็แพ้ 3 ส่วนทางโอแซครับเสมอ 3 แล้วก็แพ้ 2 เจ้าบ้านแบชครับนอกจากแบ็กลีย์ล็อกโก้กองหลังที่บาดเจ็บยาวนัดนี้จะไม่มีชื่อของชอดองอามาวีฟูลแบ็กตัวเก๋าและโชนัสมาร์แตงกองกลางที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ขณะที่โรแมงเดลกัสติโยที่พลาดลงเล่น 2 เกมหลังสุดนัดนี้ต้องรอทดสอบความฟิตก่อนด้วยครับโดยคาดการณ์ว่าพวกเขาจะเปิดบ้านในระบบ 4-3-3 โดยเกมรุก3ประสานกองหน้าจะเป็นโรแมงฟาอีฟลูโดวิดอชอเก้ดาวยิงประจำทีมและอับดัลลาซิมาฝั่งทีมเยือนโอแซครับยังไม่สามารถใช้งานราโซคูริบาลีกองกลางที่บาดเจ็บยาวตั้งแต่เดือนสิงหาคมและก็โชรี่ปาการหลังที่โดนโทษแบนครับขณะที่ 2 ตัวหลักอย่างเคียนาฮูเวอร์และเอลิซาโอวูซูนัดนี้ต้องรอทดสอบความฟิตกันก่อนครับโดยคาดว่านัดนี้ครับพวกเขาจะมาในระบบ 3-4-3 โดยเกมรุก3ประสานกองหน้าจะเป็นแกตองแปงแรง ซัสซินซินายโยโกและอามัดตาโอเล่ดาวยิงประจำทีมที่นัดล่าสุดยิงใส่ตูลุสไป 1 ประตูแล้วก็แดนกลางตัวใหม่ที่ได้มาจากตลาดหน้าหนาวอย่างอาโนมัสชองโกก็พร้อมลงเล่นในเกมนี้ครับเจ้าบ้านแบดครับผลงาน 5 เกมหลังเก็บชัยชนะไปถึง 4 โดยนัดล่าสุดครับสู้กับทางน้องได้สูสีแล้วก็สนุกมากต่างฝ่ายต่างมีโอกาสที่จะชนะครับแต่ทว่าทางแบรดเฉียบคมกว่าและทำให้พวกเขาได้ 2 ประตูจากลูโดวิดอชอเก้ในนาทีที่ 9 ที่ยิง 5 ประตูจาก 5 เกมล่าสุดและปีแอร์เลสเมลูในช่วงทดเวลาครึ่งหลังฝั่งทีมเยือนโอแซครับไม่รู้จักคำว่าชนะในลีกมาแล้ว 9 เกมโดยการแพ้ไป 4 และเสมอ 5 โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาแข่งขันมาครับเกือบจะชนะได้แล้วแต่มาโดนฝั่งคู่แข่งตีเสมอได้ในนาทีที่ 89 จนต้องแบ่งแต้มกันออกไปเกมนี้ออกไปเยือนแบสครับผมว่าเป็นเกมที่หนักแน่นอนเพราะว่าแบสเองก็อยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีด้านเกมรุกก็มีอชอเก้ที่สร้างความแตกต่างได้อย่างเห็นได้ชัดน่าจะเป็นตัวช่วยให้พวกเขาเบียดชนะไปได้คู่นี้ผมแนะนำไปแบสครับ คู่ที่ 5 ครับกับรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษไบรตันพบเชลซีคู่นี้เตะเวลาตี 3 Head to Head คู่นี้ครับ5นัดล่าสุดที่ผ่านมาเป็นทางเชลซีดูดีกว่านะครับกับการชนะมา 4 แล้วก็ไบรตันชนะ 1 ต่อกันที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับฟอร์มค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยทีเดียวทางไบรตันชนะ 3 แพ้ 2 ส่วนทางเชลซีครับชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 2 ครับเจ้าบ้านไบรตันครับเพิ่งจะเปิดลังเอาชนะเชลซีไป2-1 ในศึก FA คัพที่ผ่านมา สำหรับความพร้อมก่อนลงสนามครับจะไม่มีชื่อของลูอิสดังปราการหลังที่เจ็บจากแมตช์ดังกล่าว สมทบกับพวกเจสันสตีน เฟนดี้คาริโอกูล อีกอร์ฮูริโก เจมส์มิสเนอร์ โซเลมอนมาส เปอร์วิส เอสตูปิยาน และแมตต์วีเฟอร์เหล่าบรรดาตัวเจ็บหน้าเดิมซึ่งยังไม่หายดียกเซต คาดว่านัดนี้ครับพวกเขาจะเปิดบ้านในระบบ 4-2-3-1 โดยมีทางบรานแฟบูเกน โยเอลเฟตมัน แยนพอลฟานเฮกเกน อดัมเว็บสเตอร์ ตาริกแลมเต แจ็คฮินเชลวูด คาร์ลอส บาเลบา ยานกูบามินเต จอร์จินิโอ ลุตเตอร์ คาโอรุมิโตมะ แล้วก็ชาวเปโดครับ ฝั่งทีมเยือนเชลซีครับ ความพร้อมก่อนเริ่มเกมจะไม่มีชื่อของ มาร์กียู โรเมโอ ลาเวีย โอมารีแคลรีแมน เวสลีย์ โฟฟาน่า และเบอร์นัว บาเดียชิว เหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงที่ไม่สามารถลงช่วยทีมได้อย่างแน่นอน คาดว่านัดนี้ครับพวกเขาจะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยมีทางฟิลิป ยอนเกนเซน ริสเจม โตชิน อดาร่าบิโอโย เลวีโควิล มาร์กูกูเรยา มอยเซนไซเซโด เอนโซ เฟอร์นันเดส โนนี่ มาดูเอเก้ โคพาเมอร์ เจดอนซานโช แล้วก็คริสโตเฟอร์ เอ็นกุนกูครับ นัดนี้ครับผมยังเชื่อว่าเจ้าบ้านไบรตันมีทรงที่จะย้ำแค้นหรืออย่างน้อยๆก็ไม่แพ้ในรังตัวเองครับพอล่าสุดที่เจอกันมาในศึก FA ครับก็เพิ่งจะเปิดบ้านเฉือนชนะไป2-1 ถึงแม้จะเป็นเพียงบอลถ้วยเท่านั้นแต่พวกเขาก็จัดเต็มด้วยขุมกำลังตัวหลักเหมือนเล่นกันในพรีเมียร์ลีกเลยครับเชื่อว่าทีมเยือนเชลซีมีกดดันก่อนเกมบู๊แน่นอนเนื่องจากสถิติในฐานะทีมเยือนตลอดหลายนัดที่ผ่านมาในทุกรายการค่อนข้างแย่ครับแล้วก็ไม่ชนะใครมาถึง5นัดติดต่อกันแล้วทำดีสุดแค่เสมอมา2นัดเมื่อดูจากเรทกับภาพรวมต่างๆครับผมแนะนำว่านัดนี้ให้ลองไบรตันในเงื่อนไข 0.25 มีโอกาสรับทรัพย์มากกว่าครับ คู่ที่ 6 ครับกับรายการลาลิก้ากิโลนาพบเกตาเฟ่คู่นี้เตะเวลาตี 3ตรง Head to Head คู่นี้ครับ5นัดล่าสุดที่ผ่านมาทางกิโลนาชนะไป3แล้วก็ทางเกตาเฟ่ครับชนะไป2ต่อกันที่ฟอร์ม5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมครับทางกิโลนาดูไม่ดีนะครับกับการชนะ1และแพ้ไปถึง4ส่วนทางเกตาเฟ่ดูดีกว่านิดหน่อยนะครับด้วยการชนะ2เสมอ2แล้วก็แพ้1เจ้าบ้านกิโลนาครับจะขาดผู้เล่นอย่างโบยานมิยอฟสกี้และอานาลดายูมากองหน้าที่มีอาการบาดเจ็บอย่างไรก็ตามครับตัวหลักที่เหลืออยู่ในสภาพที่พร้อมลงสนามคาดว่านัดนี้จะเปิดบ้านในระบบ 4-2-3-1 ตำแหน่งตัวหน้ากองเป้าน่าจะเป็นอาเบลลุยด้านหลังเป็นดอนนี่ฟาเดเบก วิกเตอร์สการคอฟและก็ไบอันกิลเป็นตัวทำเกมส่วนคู่มิดฟิลด์ตัวรับครับจะเป็นดารี่บรินและอาร์นาลมาติเนสฝั่งทีมเยือนเกตาเฟ่ครับนัดนี้จะไม่มีชื่อของหลุยมิย่ากองกลางที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้ออย่างไรก็ตามครับตัวหลักที่เหลืออยู่ในสภาพที่พร้อมลงช่วยทีมได้คาดว่านัดนี้จะมาในระบบ 4-4-2 กองหน้าคู่น่าจะเป็นบอนคามาโยรันและอูเช่ส่วนแดนกลางจะมีรามอนเตรัสดาโกนองเชเน่เมาโลอารัมบารีและโกบาโกเมสเป็นตัวทำเกมครับนัดนี้ครับเกตาเฟ่อยู่ในฟอร์มที่ดีกว่านะครับพวกเขาไม่แพ้ใครมา5เกมติดด้วยการชนะ3เสมอ2ส่งผลให้อันดับในตอนนี้ครับพวกเขาขยับมาอยู่ที่14มีคะแนนเหนือโซนตกชั้นมา5คะแนน ส่วนเกมล่าสุดครับทางเกตาเฟ่บุกไปชนะอาราเบสไป1-0 เกมรับทำได้อย่างแข็งแกร่งมากนัดนี้สู้ได้สนุกอย่างแน่นอนกิโลนาได้เปรียบในฐานะเจ้าถิ่นแต่อย่างไรก็ตามทีมเยือนฟอร์มดีกว่าแน่นอนครับมีโอกาสเสมอกันสูงครับหรือไม่เกตาเฟ่ก็สามารถเบียดชนะไปได้นัดนี้ผมแนะนำให้ลองเกตาเฟ่ครับ ต่อกันที่คู่ที่ 7 ครับกับรายการแชมเปี้ยนชิพ QPR พบดาร์บี้คู่นี้เตะเวลาตี 3ตรง Head to Head คู่นี้ครับ5นัดล่าสุดที่ผ่านมาเป็นทาง QPR ครับเก็บชัยชนะไป 3 แล้วก็ทางดาร์บี้ชนะไป 2 ครับต่อกันที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับทาง QPR ชนะ 2 แพ้ 3 ส่วนทางดาร์บี้ครับเสมอ 2 แล้วก็แพ้ 3 เจ้าถิ่น QPR เพิ่งจะบุกแพ้ให้กับโคเวนที่ไป0-1 ในเกมลีกที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามครับจะไม่มีชื่อของคาราโมโกเดมเบเล่ชานเซล่าลูคัสแอนเดอร์เซนเจมส์เลียม แล้วก็ฮาวิเวลเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงค้างสต็อกซึ่งอยู่ในระหว่างพักรักษาตัวทั้งหมดครับคาดว่านัดนี้พวกเขาจะเปิดบ้านในระบบ 4-2-3-1 โดยมีทางมิชาเอลเฟออกสตาร์ทยืนหน้าล่าสกอร์และใช้คีเลนมอร์แกนรับจ็อบ playmaker คอย support อยู่ด้านหลังตามระเบียบครับฝั่งทีมเยือนดาร์บี้ครับเพิ่งจะเปิดบ้านเสมอกับออกฟอร์ดไป0-0 ในนัดที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงทำศึกครับจะไม่มีชื่อของรายอนบาวคอรีแบ็กเกตเคอร์ติสเนลสันและก็เคนวิลสันสี่แข้งเดี้ยงที่ไม่สามารถลงช่วยทีมได้แน่นอนคาดว่านัดนี้พวกเขาจะมาในระบบ 3-5-2 โดยมีทางลาสยอร์เกนกับเจอรี่เยสผนึกกำลังกันล่าสกอร์ในแดนหน้าและใช้ดาวิดโอซอปักหลักคุมเชิงจากแดนกลางนัดนี้ครับบอกเลยว่าทีมเยือนอย่างดาร์บี้ที่กำลังหนีตายและต้องการเกมปลดล็อกเพื่อสร้างความมั่นใจน่าจะบุกไปยื้อเล่น play safe เพื่อหวังใช้คะแนนกลับออกมาอย่างแน่นอนครับจริงอยู่ที่ตลอด 9 เกมลีกที่ผ่านมาจะไม่ได้รับชัยชนะมาเลยแต่ว่า 2 นัดท้ายในลีกครับพวกเขาก็จบเจ้าและสู้ได้ดีพยายามสร้างความอึดอัดให้กับคู่แข่งได้เหมือนกันฉะนั้นโจทย์ที่ต้องบุกไปยื้อสุดใจเพื่อซื้อเกมรับก็คงไม่ยากเกินความสามารถพวกเขาครับช่วงนี้ก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่ฝากความหวังอะไรได้เลยผลงาน4นัดหลังก็แพ้ไปถึง3ครับแล้วก็โดนยิงไปมากถึง6ประตูแม้ว่านัดนี้จะได้เล่นในบ้านครับแต่บอกเลยว่าไม่ง่ายที่จะเก็บ3คะแนนแน่นอนผมแนะนำว่าให้อยู่รองดาร์บี้ในเงื่อนไข 0.25 ดีกว่าครับ คู่สุดท้ายครับกับรายการปีไมล่าโปรตุเกสเบาวิสตาพบเอสเตล่าคู่นี้เตะเวลาตี 3:30 นาทีครับ Head to Head คู่นี้ครับ3นัดล่าสุดที่เจอกันมาเป็นทางเอสเตล่าครับเก็บชัยชนะไปได้1แล้วก็เสมอกันมา2มาต่อกันที่ฟอร์ม5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมครับทางเบาวิสตาครับฟอร์มดิ่งเหวมากด้วยการแพ้กันมาติดต่อกันถึง5นัดส่วนทางเอสเตเล่ครับก็ไม่ได้ดูดีไปกว่ากันเลยครับด้วยการเสมอ1และแพ้ไปถึง4เจ้าบ้านเบาวิสตาครับย่ำแย่สมราคาทีมบ๊วยของลีกด้วยการแพ้มาถึง6นัดซ้อนติดต่อกันเข้าไปแล้วแถมล่าสุดยังไม่สามารถใช้งานอิบราฮิมกามาล่ากองหลังที่ติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบโควต้ารวมถึงโดริโกบัสกันแนวรับอีกหนึ่งรายที่ยังติดโทษแบนอยู่ครับขณะที่เกมรุกยังมีหวังพึ่งทีเด็ดจากโรเบิร์ตโบโซนิกที่ยิงไปแล้ว3ประตูรอยืนปักหลักควงแขนมานูเอลนาโมล่าหัวหอกคนใหม่อีกรายที่กำลังควานหาสกอร์แรกให้กับตัวเองอยู่ฝั่งทีมเยือนเอสเตล่าครับเละเทะไม่ต่างกับคู่แข่งเลยครับโดยการดิ้นรนหนีตายอยู่เช่นเดียวกันส่วนความพร้อมก่อนลงสนามครับยังมีตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บอยู่3รายซึ่งคาดว่าไม่ส่งผลต่อการจัดทัพเท่าไหร่คาดว่านัดนี้จะเลือกใช้งานผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดอีกเช่นเคยโดยเตรียมวางลีโอเนลบักก้ากับนักเตะใหม่อย่างซิโก้บานซานรับหน้าที่ควงแขนในบทบาท2ดูโอจอมทัพเพื่อป้อนบอลส่งต่อให้กับโรดิโกปินโยศูนย์หน้าวัย 33 ปี ที่ยืนรอค้ำเดี่ยวตามหน้าเป้าอีกเช่นเคยครับ นัดนี้ครับบอกตามตรงเลยว่าตัดสินใจได้ยากมากว่าจะไปทีมไหน เนื่องจากผลงานห่วยขั้นเทพด้วยกันทั้งคู่เลยครับ และอยู่ในช่วงกำลังดิ้นรนหนีตายกันด้วย แต่สุดท้ายนี้ครับผมยังยกให้กับเบลวิสตาดูดีกว่า พอได้ลงเล่นต่อหน้ากองเชียร์ตัวเอง แม้ว่าฟอร์มการเล่นจะไม่เอาอ่าวก็ตามครับ แต่เชื่อว่าจุดนี้สามารถปลุกกำลังใจขึ้นมาได้อยู่บ้าง ประจวบเหมาะกับเอสเตล่าผู้มาเยือนก็ห่วยแตกไม่ต่างกันเลยครับ โดยเฉพาะเกมนอกบ้านที่แพ้ให้เห็นแบบรัวๆ แม้วันนี้จะเป็นทีมที่เจอกับบ๊วยตารางลีกก็ตาม แต่ว่าไม่มีคำว่าง่ายแน่นอน นัดนี้ผมแนะนำวางทางเบลวิสตาครับ มีโอกาสได้กินมากกว่า และนี่คือทั้งหมด 8 คู่จัดเต็มที่เราเตรียมมาให้กับทุกท่านในวันนี้ครับ ชอบจัดตามกันได้ไม่ชอบปล่อยผ่านได้ครับ และเดี๋ยวเราไปฟังสรุปกันอีกครั้งหนึ่ง คู่ระหว่างกัมบะโอซาก้ากับเซเลโซโอซาก้าผมต่อกัมบะโอซาก้าเอาส์บวกกับไรซิกผมลองเอาส์บวกโบโลญญากับโตริโนผมลองโตริโนแบรดกับโอแซผมต่อแบรสไบรตันกับเชลซีลองไบรตันครับกิโลนากับเกตาเฟ่ลองเกตาเฟ่ QPR กับดาร์บี้ผมลองดาร์บี้และก็คู่สุดท้ายครับเบลวิสตากับเอสเตล่าผมลองเบลวิสตาและสำหรับท่านที่คิดว่ายังไม่หนำใจยังอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม ทักมาสอบถามเข้ากลุ่ม VIP กับเราได้นะครับ กิจกรรมแน่นๆของรางวัลจัดหนัก ผมรับประกันว่าคุ้มแน่นอน ก่อนจากกันวันนี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ชอบข้อมูล อย่าลืมกดถูกใจกดติดตาม ร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน แล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณครับ